นายอำเภอเกาะสมุย จัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสัมมวาน ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อุโบสถวัดสว่างอารมณ์ นายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประธานพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวาน ห้าสิบ วัน เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐ องค์กร หน่วยงานเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธี สำหรับพิธีปัญญาสมวาน เป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลครบ ห้าสิบ วัน การสวรรคต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน โดยบรรยากาศในพิธีเปี่ยมไปด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชน กำลังพลกองทัพบกทุกนาย ต่างร่วมแสดงความจงรักภักดี น้อมรำลึกถึงพระเมตตาธรรม ความเสียสละ และพระราชกรณียกิจนานับประการ ที่ทรงบำเพ็ญเพื่อประโยชน์สุขแห่งแผ่นดิน สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย บริษัทศิลาแกรนวิลจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดภูมิพัฒน์วัสดุภัณฑ์